สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านในคลิปนี้นะคะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เจ้าของแบ่งขายนะคะทุกท่าน บนพื้นที่เอกสารสิทธิ์นสสามกค่ะ แบ่งขายบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ค่าโอนหรือค่าภาระผูกพันนะคะ อันเกิดจากการขายในที่ดินแปลงนี้นะคะ ผู้ขายจะออกให้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ ราคานี้ผู้ขายยินดีออกค่ารางวัดแบ่งแยกแปลงให้ด้วยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ ห้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่หลังสำนักงานขนส่งอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ สามร้อยห้าสิบ เมตร ด้านหลังห่างจากลำแม่น้ำปิง สามร้อย เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ความกว้างของบ้าน แปด เมตร ความยาว สิบสาม เมตร หกสิบ เซนนะคะ ยกพื้นขึ้นระดับประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของบ้านได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดดูคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะทุกท่าน มีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรติดต่อรวมทั้ง Facebook ของผู้ขายด้วยนะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปรับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจโทรนัดกับเจ้าของล่วงหน้าได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ